สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภรณ์สุรีย์ สาทแก้ว สมาชิกกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านหนองดินดำ ประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดชัยภูมิ เลขากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดชัยภูมิ ข้าพเจ้ามีความซาบซึ้งใจ ภาคภูมิใจ ยินดียิ่งที่ได้รับเกียรติ ได้รับการคัดเลือกเป็นสตรีไทยดีเด่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นความสำคัญของสตรี ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์สังคม ให้มีคุณภาพ โดยเริ่มจากครอบครัวที่อบอุ่นเข้มแข็ง สตรีเป็นผู้ที่มีความสามารถ ประกอบอาชีพและพึ่งพาตนเองได้ จากจุดจุดนี้จึงทำให้ดิฉันมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือส่งเสริมสตรี ให้มีอาชีพให้มีความรู้ มีทุนในการประกอบอาชีพ เรื่องการทอผ้าและการต่อยอดภูมิปัญญา เรื่องการมัดหมี่ในการย้อมสีธรรมชาติ และส่งเสริมการตลาด ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ และอีกหลายๆอาชีพที่ดิฉันได้ส่งเสริมสนับสนุนสตรี ให้มีความเข้มแข็ง มีความสามารถ และพึ่งตนเองได้
หนองบัวระแวงามแท้แดป่าไม้ภูเขา บึงใหญ่นานเนางามตาดอกบัวบานพักดีทุกคนจุดชมวิวทิวเขา